บุตรรับไหว้และกล่าวว่า วันแต่งงานพวกพี่ ฉันไม่มาร่วมงานนะคะ ขอให้พี่มีความสุขก็แล้วกัน ดังนั้นเมื่อการเจรจาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บุตรในสภาพปลงกับชีวิต ก็เลยขอให้ลูกน้องจางเว่ยไปส่งตนและคู่รักที่คฤหาสน์ หลังจากที่บุตรยอมเซ็นยกทรัพย์สมบัติมหาศาลให้อนุชินแล้ว เธอก็รีบเก็บข้าวของออกจากสถานที่แห่งความทรงจำแห่งนี้ทันที บุตรได้ย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์เล็กๆ เธอตั้งใจว่าจะเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าที่ตลาดนัด โดยเป็นการเริ่มต้นจากธุรกิจเล็กๆก่อน ความที่เธอเคยเป็นดารา เธอก็น่าจะสามารถเลือกเสื้อผ้าที่ลูกค้าถูกใจมาขายได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่บุตรเขียนแผนการในวันพรุ่งนี้ เธอก็เลยเข้านอนในคืนแรก สักพักก็มีคนเคาะประตู ใครคะ บุตรแปลกใจเพราะเธอไม่เคยบอกใครว่าเธออยู่ที่นี่ ที่นี่เป็นอพาร์ตเมนต์เก่าๆ เลยไม่มีตาแมวคอยส่อง บุตรกลัวว่าจะรบกวนห้องข้าง เธอก็เลยยอมเปิดประตู แต่แล้วเธอก็มองเห็นชายฉกรรจ์สองคนผลักประตูเข้ามาทำให้หญิงสาวเกือบล้ม ดีที่จับผนังห้องทัน สักพักพวกเขาก็เข้ามาจับกุมเธอและโปะยาสลบทันที บุตรฟื้นขึ้นมาก็นึกว่าพวกเขาเป็นพรรคพวกของอนุชิน เธอก็เลยตะโกนด่า จะเอาอะไรอีก ทรัพย์สมบัติก็มอบให้หมดแล้วไง มายุ่งอะไรกับฉันอีก คนที่มาปรากฏตัวนั้นเป็นชายแปลกหน้าหน้าตาดีคนหนึ่ง เขาเดินเข้ามาหาเธอ ฟื้นแล้วเหรอบุตร เสียงนั่นบุตรจำได้ดี ว่ามันเป็นเสียงของจางเว่ย จางเว่ย นั่นคุณเหรอคะ ใช่ ผมเอง ดีใจจังที่เมียจำได้ ออกไปให้พ้นเลยนะ บุตรโมโห คุณไม่ดีใจเหรอที่ผมยังมีชีวิตอยู่ จางเว่ยพูดยิ้มยิ้ม ฉันยินดีด้วยที่คุณไม่ตาย แต่พวกเราไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันค่ะ บุตรงอนและเบือนหน้าไปทางอื่น พวกเราเป็นผัวเมียกันไม่เกี่ยวข้องกันได้ยังไง คุณยอมปล่อยฉันไปแล้ว คุณอย่าลืมสิคะ ก็แค่แสดงตบตาศัตรู ผมกลัวว่าพวกมันจะทำร้ายคุณเท่านั้นเอง จางเว่ยอธิบาย ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ฉันจะกลับแล้ว บุตรกำลังจะลุกจากเตียง จางเว่ยซึ่งทำศัลยกรรมใหม่ เข้าไปคร่อมตัวบุตร โอบกอดเข้าคอเคลียทำให้บุตรยอมตอบสนองสัมผัสอันคุ้นเคยอย่างน่าเจ็บใจ เพราะเธอห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้ บุตรพูดเหมือนคนละเมอว่า ฉันกำลังท้องอยู่นะคะ ผมจะไม่ทำรุนแรงกับคุณ ผมสัญญา ดังนั้นบ้านใหม่ของจางเว่ยจึงกลายเป็นสถานที่สานความรักของคนทั้งสอง จางเว่ยกอดบุตรอย่างทนุถนอมราวกับคนละคน เขาจูบหน้าผากของบุตรและกล่าวว่า ผมรักคุณนะบุตร รู้ไหม ผมเกลียดตัวเองแค่ไหนที่ต้องพูดจาทำร้ายความรู้สึกของคุณแบบนั้น แล้วคุณทำแบบนั้นทำไมคะ หรือว่าความจริงแล้ว คุณไม่ได้รู้สึกอะไรหรอก ที่คุณมาพูดดีด้วยแบบนี้ เพราะรู้ว่าฉันท้อง ถ้าคิดจะรับผิดชอบ ฉันขอบอกเลยว่ามันไม่จำเป็น ผุดดาวเรือง ผมตั้งใจให้ลูกคนนี้เกิดมาครับ จางเว่ยจับไปที่ท้องของเมียเบาๆ หมายความว่ายังไงคะ เพราะคุณไม่ใช่หรอที่มอบยาคุมให้ฉัน ถ้ามันเป็นยาคุมจริง คุณคงไม่ท้องหรอกครับ จางเว่ยพูดยิ้มๆ อะไรนะ บุตรตกใจ มันเป็นยาบำรุงทั้งนั้น ได้เห็นไหม มันช่วยทำให้คุณท้องได้อย่างง่ายดาย จางเว่ยภูมิใจในผลงาน จางเว่ยนี่คุณ บุตรตีไปที่ไหล่ของฝ่ายชาย อย่าเพิ่งโกรธสิที่รัก คุณก็เห็นว่าผมจีบคุณมานานมากแค่ไหน นั่นก็เพราะว่าผมรักคุณจริง ไม่ได้จะให้เป็นเมียลับๆเสียหน่อย และที่คุณทำทุกอย่างมันเพื่ออะไรคะ ทรมานฉันเล่นงั้นหรอ ความจริง ผมเป็นตำรวจลับ แอบเข้าไปทำงานในแวดวงเจ้าพ่อมาเฟีย ผมจะต้องสืบหาตัวเจ้าพ่อค้ายาเสพติด และในระหว่างที่ผมเป็นมาเฟีย ผมอยากให้คุณกลายเป็นของคนอื่น ก็เลยจีบคุณทั้งที่ตนเป็นมาเฟียนั่นแหละ และเพราะผมรู้ตัวดีว่าตัวเองนั้นต้องโดนลอบยิงเข้าสักวัน ทางตำรวจก็เลยใช้แผนซ้อนแผนจัดฉากการตายของมาเฟียจางเว่ยครับ และตอนนี้ผมก็สามารถกลับมาเป็นตำรวจเต็มตัวได้เสียที คุณไม่ตายก็ดีแล้วค่ะ แล้วพวกมันจะสืบรู้ความจริงไหมคะ บุตรแอบกังวล ไม่ต้องกังวลเลยครับ พวกเราจัดฉากได้อย่างแนบเนียน เว้นเสียแต่ว่าตัวคุณจะไปบอกคนอื่น จางเว่ยยักคิ้วอย่างเชิง ใครจะให้สามีตายล่ะคะ บุตรเผลอหลุดปาก ยอมแล้วเหรอครับ จางเว่ยจับจมูกภรรยาอย่างหมั่นเขี้ยว แต่ฉันไม่ได้เป็นประธานบริษัทแล้วนะคะ ฉันมีแต่ลูกกับเงินไม่กี่บาท บุตรกล่าวตามตรง ผมจะเลี้ยงคุณกับลูกเอง ผมจะพาคุณไปอยู่ไร่แม่ของผม ผมไม่อยากให้ชายอื่นมาเกาะแกะวอแวเมียผม ยังไม่แต่งงานกันซะหน่อย ก็ผมกำลังขอคุณแต่งงานอยู่นี่ไง ขออะไรตรงนี้คะ ไม่โรแมนติกซะเลย ผมแอบไปที่สุสานพ่อกับแม่คุณแล้วนะครับ ผมขอบคุณจากพวกท่านแล้ว ขอบคุณนะคะที่คุณไม่ทิ้งฉันไปไหน รู้ไหมว่าฉันรู้สึกเคว้งมาก บุตรกอดฝ่ายชาย เพราะเธอรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายมาก ต่อไปผมจะไม่ทำร้ายจิตใจคุณอีกนะคนดี จางเว่ยสัญญา กลายเป็นว่าบุษบง อดีตดาราสาว ได้แต่งงานกับสารวัตรหนุ่มที่มีชื่อว่าจักรวุฒิ หลังจากแต่งงานกัน จากพาลูกเมียไปอยู่ที่ไร่ของแม่จากที่สกลนคร และแล้วบุตรก็ได้คลอดลูกชาย เธอตั้งชื่อเขาว่าบริพัตร 25 ปีต่อมา ลูกชายพาเพื่อนและแฟนมาเยี่ยมบุตรที่ไร่ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณน้า สองคนไหว้พร้อมกัน ดนุวัฒน์ วนัญญา บุตรตกใจเมื่อเห็นคนที่รู้จัก อ้าว แม่รู้จักแฟนและเพื่อนผมด้วยเหรอครับ คือว่าแม่ไม่รู้จักหรอก มาพวกเราไปทานข้าวกันเถอะ แม่ครัวทำอาหารเสร็จพอดี บุตรรีบเปลี่ยนเรื่องทันที ตอนนี้บุตรนั่งข้างๆดนุวัฒน์ ส่วนลูกชายนั่งฝั่งตรงข้ามบุตรโดยมีวนัญญาแฟนสาวนั่งข้างๆ ระหว่างที่ทานอาหารด้วยกัน บุตรก็ชวนคุย คบกันนานหรือยัง ทำไมแม่ไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลย พวกเราเพิ่งพบกัน2 เดือนแล้วครับแม่ บริพัตรกล่าว วนัญญายิ้มอย่างเหนียมอาย บุตรพยักหน้าอย่างเข้าใจ และเธอก็หันไปหาดนุวัฒน์และถามว่า แล้วเธอล่ะ มีแฟนหรือยัง มีแล้วครับ แฟนผมชื่อรันทิมา ดนุวัฒน์ตอบยิ้มยิ้ม บุตรขมวดคิ้ว เพราะอนาคตที่เธอเคยประสบ มันมีเค้าโครงเดิมทุกอย่าง แต่ดีหน่อยที่วนัญญายอมตกลงปลงใจกับลูกชายของเธอ ไม่เช่นนั้น หากเป็นเช่นเดิม รันทิมาอาจถูกวนัญญาทำร้ายได้ แต่ทว่าพอทานอาหารไปได้สักพัก บุตรก็เริ่มสังเกตเห็นว่านัญญาคอยเอาแต่จ้องมองดนุวัฒน์ตลอด จนเธอคิดในใจว่า นี่หมายความว่ายังไง ย่ายังหลงรักดนุวัฒน์เช่นเดิม แต่ทำเป็นตกลงเป็นแฟนลูกชายฉันงั้นเหรอ เมื่อวนัญญารู้สึกตัว เธอก็เลยถามบุตรอย่างข้องใจ คุณน้ามีอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อ โทษที น้าเหม่อไปหน่อย น้ากังวลที่พ่อเจ้าพัดยังไม่กลับมาเสียที บุตรแกล้งพูดกลบเกลื่อน หลังจากนั้นไม่นาน หนุ่มสาวทั้งคู่ก็แยกย้ายกันกลับ บุตรจึงเรียกลูกชายไปคุยกันเป็นการส่วนตัว มีอะไรหรอครับแม่ เป็นไงครับ แฟนผมสวยไหม บริพัตรอวด ไอ้สวยก็สวยนะลูก แต่แม่ว่าลูกควรจะศึกษาดูใจเธอให้ดีก่อนดีไหม บุตรพยายามเตือน ยาเป็นคนดีครับ ผมตั้งใจว่าอีก2 เดือนจะขอเธอแต่งงาน บริพัตรวางแผนไว้แล้ว แต่แม่ว่ามันเร็วไปนะลูก บุตรไม่เห็นด้วย นะครับแม่ คนนี้ผมรักจริงหวังแต่ง พาดอ่อน งั้นเอาอย่างนี้ ลูกไปบวชให้แม่สัก15 วันก่อน แล้วแม่จะไปสู่ขอวนัญญาให้ บุตรจำต้องใช้วิธีนี้ จริงหรอครับแม่ ขอบคุณนะครับ พาดกอดแม่อย่างดีใจ ดีใจอะไรกันสองแม่ลูกคู่นี้ จากทักสองแม่ลูก ก็ลูกของเราจะบวชให้นะสิคะ บุตรกล่าวยิ้มยิ้ม แม่ย่อมขอยาให้ผมแล้วครับพ่อ พัดเองก็อวด อ่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะ งั้นพ่อขอไปอาบน้ำอาบท่าก่อนก็แล้วกัน จากรู้สึกยินดีก็จริง แต่ตอนนี้เขาเหนียวตัวอย่างมาก หลังจากที่บุตรคุยกับลูก เธอก็เลยเข้านอน แต่เธอนอนไม่หลับเพราะกังวลเรื่องของวนัญญา เป็นอะไรหรือเปล่าบุตร ทำไมยังไม่นอนอีก สามีทัก คุณรู้ด้วยเหรอคะ บุตรแปลกใจเพราะเธอนอนหลับตา แหม พวกเราอยู่ด้วยกันมา 25 ปีแล้วนะ ผมรู้หมดนั่นแหละ ฉันไม่ไว้ใจแฟนของลูกอะค่ะ บุตรกล่าวตามตรง ทำไมล่ะ เห็นลูกก็ยืนยันว่าเธอเป็นคนดีนี่นา ถ้าฉันจะบอกว่า ผู้หญิงคนนั้นมีลักษณะคล้ายกับพี่นิติชนล่ะคะ บุตรเปรียบเทียบ เอาละ ผมเข้าใจแล้ว ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง ก็ถือว่าเธอนั้นอันตรายมาก เอาไว้ผมจะจ้างนักสืบคอยสืบเรื่องราวของเธอก็แล้วกันนะ ขอบคุณค่ะคุณจาก บุตรรู้สึกสบายใจขึ้น นอนเถอะครับคนดี และแล้วก็ถึงวันจัดงานบวชของบริพัตร ปรินพากรในมาสาวทอมมาช่วยงานบวชตั้งแต่เช้า เธอคอยยกนั่นยกนี่แม้กระทั่งอาสาซื้อของในตลาดให้ บุตรซึ่งนั่งรถของกรเพื่อออกไปซื้อของใช้จำเป็นสำหรับงานบวช ตอนนี้บุตรรู้สึกเหมือนตอนที่เธอเคยอยู่ในร่างของรัน แต่แค่ตอนนี้สภาพของเธอกลายเป็นน้าดูแก่ชรามากแล้วเท่านั้นเอง หน้าผมมีอะไรหรือเปล่าฮะ กรแปลกใจเมื่อเห็นน้าบุตรมองตน เปล่า น้าเองก็แค่เสียดาย บุตรเฉไปเรื่องอื่น เสียดายเรื่องอะไรเหรอฮะ กรอยากรู้ เป็นผู้หญิงก็ต้องแต่งตัวสวยๆให้สมกับเป็นผู้หญิงสิ กร บุตรกล่าว น้าดูออกด้วยเหรอฮะ ว่าผมไม่ใช่ทอม กรแปลกใจ ดูไม่ออกหรอก เดาเองทั้งนั้น บุตรพูดกลบเกลื่อน ผมขี้เกียจใช้เครื่องสำอางฮะ แต่งเป็นสาวทอมนี่แหละประหยัดเงินดี กรกล่าว ขี้เหนียวเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ บุตรพึมพำเบาๆ อะไรนะฮะ กรได้ยินไม่ชัด เปล่า เออใช่ น้ามีเรื่องขอความช่วยเหลือ บุตรเปลี่ยนเรื่อง บอกมาได้เลยฮะ ในเมื่อกรตักบาตรทุกเช้าอยู่แล้ว น้าฝากให้กรตักบาตรพระบริพัตรจะได้ไหม บุตรอยู่ในไร่จึงไม่สะดวกออกมา จะดีเหรอฮะ ก็น้าแก่แล้ว และไร่น้าก็อยู่ตั้งไกล คงทำได้เพียงทำบุญทุกวันพระเท่านั้น บุตรกล่าว ก็ได้ฮะ อันนี้จ้ะค่าของใส่บาตร บุตรยื่นเงินให้ ไม่ต้องหรอกฮะ แม่ของผมชอบทำบุญอยู่แล้ว และวัตถุดิบส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ซื้อเลยด้วยซ้ำ บ้านผมอยู่อย่างพอเพียง ปลูกผักสวนครัวเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะเก็บไว้ทำบุญวันพระดีกว่านะ ก้อนเก่ายิ้มยิ้ม เอาไปเถอะนะหรือว่ารังเกียจไม่อยากทำบุญร่วมกับน้า บุตรแกล้งพูด ก็ได้ฮะ ก่อนจึงยอมรับเงิน และแล้วหลังงานบวชก็พบว่าวนัญญานั้นไม่เคยไปที่วัด หรือแม้แต่ทำบุญตักบาตรเลยสักนิด มีเพียงแต่ปรินภากรเท่านั้นที่ตักบาตรทุกวันไม่เคยขาด พระปริพัฒน์รู้สึกสงสัยเรื่องแฟนสาว แต่พอตนเป็นนักบวชคงไม่งามที่จะไปสอบถามเรื่องราวของยาจากกรแบบนี้ และแล้วก็ครบกำหนด 15 วัน พระท่านสึกกลายเป็นทิดบริพัตรและอีกนั่นแหละ ก็มีเพียงพ่อแม่ของพัดและหนูกรเท่านั้นที่มารับ เมื่อบริพัตรกลับมาเป็นฆราวาสแล้ว เขาก็เลยรีบสอบถามกรทันที ยาละกรทำไมผมไม่เห็นเธอเลย หรือว่ายาไม่สบาย กรอ้ำอึ้งเพราะตนรู้ดีว่ายาสบายดีทุกอย่าง แต่กรเองก็แปลกใจว่าทำไมยาถึงนิ่งเฉยแบบนี้ก็เลยว่า